สิ่งที่ได้รับ ได้นำไปประกอบอาชีพ ได้รู้วิธีการทำขนมโค ได้รู้จักการทำงานเป็นทีมค่ะ
ทักษะที่ได้รับ หนึ่ง ได้ทำงานร่วมทีมกับเพื่อนๆ สอง ได้วิธีการทำขนมโคค่ะ
ปัญหาคือ หนึ่ง แป้งไม่สุก สอง น้ำตาลไม่ละลาย สาม ไม่เสร็จ เสร็จไม่ตรงเวลาค่ะ
และในสัปดาห์หน้า อาหารคาวที่พวกเราจะทำนั่นก็คือ ยำมาม่าค่ะ
อุปกรณ์ของพวกเรามี หนึ่ง หม้อ สอง เตาแก๊ส สาม มีดเขียง สี่ ถ้วยกะละมัง ช้อน ห้า กระชอน จวัก
และวัตถุดิบคือ มาม่า น้ำ ลูกชิ้น ไส้กรอก ไก่สับ เครื่องปรุง ผัก เห็ดเข็มทอง หัวหอม ตะไคร้ มะนาว น้ำมะนาว พริกป่น และผงชูรสค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ